ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Dragon Nest 2 Evolution กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำ4คลาสอาชีพ เริ่มต้นว่าเขามีอาชีพอะไรบ้าง และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกของ Dragon Nest 2 Evolution นะครับเขาก็จะมีอยู่แค่ 4 คลาสอาชีพ แต่เวลานั้นในอนาคตก็จะมีเพิ่มเติม อีกค่อนข้างหลายคลาสกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนสำหรับอาชีพแรกที่มีณปัจจุบันนะครับ อาชีพแรกก็จะเป็น Warrior เขาก็จะเป็นกายภาพจู่โจมระยะประชิด คุณสมบัติเด่นเนี่ยเขาจะเด่นไปที่ทางพลังป้องกัน และก็จู่โจมวงกว้าง ในอนาคตนะครับเราสามารถเลือกเล่นเป็น Swordsman หรือ Mercenary ได้ ถ้า Swordsman เนี่ยเดี๋ยวเวลานั้นนะครับเราก็เปลี่ยนไปเป็น Gladiator แล้วไปต่อที่ Moon Lord ส่วน Mercenary เนี่ยเขาก็จะไปต่อยอดที่ Barbarian และก็ไปจบที่ Destroyer ซึ่งแต่ละสายก็จะมีดีแตกต่างกันนะครับ แต่เท่าที่ไปส่องมาเนี่ย Destroyer จะค่อนข้างเด่นมากในเรื่อง PVP แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของการเล่นของแต่ละคนนะครับ แล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าเซิร์ฟ Global เขาจะมีปรับ skill ไหม การเล่นอาชีพในเซิร์ฟจะเป็นยังไง เวลานั้นต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเราจะเล่นอาชีพไหนไปก่อนนี่เอาจริงๆก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าในอนาคตเราสามารถใช้ไปเปลี่ยนสลับ switch class อาชีพ ไปเล่นตามสายที่เราต้องการได้อีกทีนึง แต่ก็กว่าที่เราจะเปลี่ยนได้นะครับก็ต้องใช้เลเวลที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว ฉะนั้นเล่นอาชีพที่ชอบไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่อาชีพที่2นะครับ Archer เขาก็จะเป็นกายภาพจู่โจมระยะไกล จุดเด่นของเขาเนี่ยก็จะเด่นไปที่ damage และก็การคล่องตัวนะครับ มีระยะการจู่โจมที่ค่อนข้างไกล ตัวนี้จะเอาชีวิตรอดได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นแนวหลังในการยิง ส่วนสายที่เลือกเล่นได้นะครับก็จะมี Bowmaster กับ Acrobat ถ้า Bowmaster เนี่ยก็จะเน้นดึงระยะหน่อยนะครับ ส่วน Acrobat ก็จะเน้นออกแนวบวกๆหน่อย ให้นึกถึงหน้าไม้กับธนูอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนคลาสสุดท้ายของเขานะครับก็จะเป็น Sniper กับ Windwalker ถ้าไป Bowmaster ก็จะไปจบอยู่ที่ Sniper นะครับ แต่ถ้าไป Acrobat ก็จะไปจบอยู่ที่ Windwalker ถ้าใครชอบสายลงดันดึงระยะเนี่ยตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ Archer และก็ไปเล่นเป็น Bowmaster นะครับ ส่วนอาชีพถัดมา Cleric ตัวนี้ก็จะเป็นกายภาพจู่โจมระยะประชิด เขาก็จะเป็นสายแท้งในเกม และก็เป็นสายรักษาควบคู่กันไปด้วย แท้งได้รักษาได้ คุณสมบัติเด่นของเขานะครับก็จะเด่นไปที่พลังป้องกัน มี skill ขัดขวาง และก็จู่โจมวงกว้าง เน้นหลักๆไปที่ถึกยืนชน อาจจะไม่ได้ชนขนาดนั้นนะครับ แต่ถึกและก็ฮิวได้เนี่ยแหละค่อนข้างสำคัญ ซึ่งถ้าเราอยากเล่นสายแบบถึกจ๋าๆเนี่ยก็ต้องไป Paladin เพราะเวลานั้นเราสามารถต่อยอดเป็น Crusader แล้วไปจบที่ Guardian ได้นะครับสายนี้ก็จะชนแบบเต็มตัวเนาะ ส่วนอีกสายหนึ่งนะครับก็จะเป็น Priest สาย heal แบบ full ตัว และคลาสสุดท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็น Saint ซึ่งก็จะมีบทบาทมากในการลงดัน เป็นอาชีพที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ส่วนอาชีพที่4 Sorceress เขาก็จะเป็น damage เวทมนต์จู่โจมระยะไกล ได้ทั้งแช่ทั้งทำ damage เป็นตัวหลักในการทำ damage เคลียร์มอน เป็นตัวดึงระยะใส่ CC ได้ด้วยนะครับ ก็คุณสมบัติเด่นของเขาเนี่ยก็จะเด่นไปที่การจู่โจมวงกว้าง ระยะการจู่โจม และการเด่นไปที่พลังโจมตีนะครับ ซึ่งเวลานั้นเราสามารถเลือกเล่นเป็น Force User หรือ Element Lord ได้ ถ้าใครมีงบจัดหนักๆ Sorceress ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากๆ และไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าคลาสสุดท้ายเขาสามารถเปลี่ยนไปถึงได้นะครับ ถ้าเราไป Force User ก็จะไปจบที่ Chaos Mage นักเวทสายแสง การโจมตีด้วยแสงเนี่ยเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากนะครับ และก็มีบทบาทมากในเกม ส่วน Element Lord นะครับก็จะไปจบอยู่ที่ Ice Witch ซึ่งก็จะเป็นนักเวทสายน้ำแข็ง อันนั้นก็จะไป Full CC ต่อให้มอนเยอะก็สามารถคุมเกมได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของการเล่นของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ถึงแม้จะเห็นอยู่แค่ 4 คลาสนะครับ แต่เวลาเราสามารถเลือกสายที่เราจะต้องการเล่นได้ และสามารถเปลี่ยนได้นะครับ และก็จะมีผลในการอัพ skill อีกทีในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกลง skill ไหน จะใช้งาน skill อะไรบ้าง อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใน part เนี่ยผมก็มาแนะนำ4คลาสอาชีพแบบคร่าวๆก่อน ให้เรารู้ก่อนว่าเราจะไปจบที่ตรงไหน <laughs> ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย